ไปเดินเล่นกันไหม ลงบันไดมา เร็ว มาลงบันไดมา ไป เราไปเดินกัน แม่พาไปเดินเล่นข้างนอก ลงมาเลย ลงมา เร็ว มันก็จะเปียกๆหน่อยนะ ข้างนอกอะ่ะ ฮึบ ฮึบ ลงมาอุ้ยหนาวไหม รองเท้ามีนะ แต่เธอไม่ยอมใส่อ่ะ นี่ใส่เสื้อน่ารักไหมอ่ะ เว้ยผึ้งน้อย เดินมาเลย ก็เธอไม่ยอมใส่รองเท้าอ่ะ ที่แม่ซื้อให้อ่ะ นะเดินบนพื้นที่ไม่มีหิมะก็ได้แล้ว มาแล้ว นี่ฉลาดเดินนะเนี่ย ฮะฉลาดเดินนะ เดินตรงที่ไม่มีหิมะ ไปกินหญ้าเร็ว ผึ้งน้อยมากินหญ้า อ๋อแล้ววันนี้ฝนตกด้วยนะ ฝนตกด้วยนะ น้ำน้ำ ไปกินตรงไหนอีกนั่นไงต้นหญ้าน่ะ ดูอะไร จะไปทางไหน โอ้ ฝนตกได้ยินไหม ขึ้นบันไดไปเลย เข้าบ้านเรา ไปเลยกลับบ้านค่ะ เย็นเท้าแล้ว